เมื่อความตายมาเยือน การสูญเสียย่อมสร้างความโศกเศร้าให้แก่ผู้ที่ต้องอยู่ต่อไป ภพและภูมิ สองพี่น้องฝาแฝด ได้มีโอกาสอยู่ดูใจ และรับปากทำในสิ่งที่พ่อของเขาขอเอาไว้ครั้งสุดท้าย แม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านๆมา พวกเขาจะพยายามยื้อชีวิตของพ่อไว้ให้ได้นานที่สุด แต่เมื่อเวลามาถึงก็ไม่อาจห้ามความตาย ไม่ให้พรากพ่อของเขาไปได้ แม้ความรู้สึกเศร้าเสียใจกับการจากไปของพ่อยังคงอยู่ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมปล่อยเวลาให้สูญเปล่า เดินหน้าทำตามสิ่งที่พ่อของตนเองขอเอาไว้ นั่นคือการเดินทางออกไปยังสถานที่ที่พ่อของเขามอบแผนที่มาให้ ซึ่งคือสถานที่ที่แม่ของพวกเขาอยู่ แม่ที่พวกเขาไม่เคยเห็น ไม่เคยแม้แต่จดจำใบหน้าได้ และคิดว่านี่คงเป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาสองพี่น้องจะทำให้พ่อได้ไปสู่สุคติอย่างหมดห่วง พรุ่งนี้เราจะออกกันแต่เช้ามืดเลย
พี่คิดว่าพวกเราจะเจอที่ที่พ่อบอกไหม
ก็พูดยากนะ ถ้ามันมีจริงๆ เราก็คงต้องเจอแน่นอนนะ
ผมรู้สึกสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ย มันก็แค่ลางสังหรณ์น่ะ แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วก็ อย่างที่บอกอะไม่ต้องห่วงกันละกัน เอาตัวเองให้รอดก่อน
พี่พูดเหมือนกับว่ามันง่ายมากอะถึงเวลานั้นคิดว่าเราจะทิ้งคนที่เรารัก คนที่เราแคร์ไว้ข้างหลังได้เหรอครับ
ถ้ามันจำเป็นต้องทำ ก็ทำเถอะนะความหลัง ความลับ ความรัก บางครั้งมันก็ล้วนเป็นสิ่งเดียวกันที่รวมอยู่ในชีวิตของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นเดียวกับเรื่องราวที่กำลังจะถูกเล่าต่อจากนี้ ความลับของบางสิ่ง บางคน บางสถานที่ที่ถูกซ่อนเอาไว้กำลังจะได้รับการเปิดเผย แม้ว่าจะเป็นการเปิดเผยที่ควรหรือไม่ควร แต่อย่างไร มันก็มีราคาที่ต้องแลกมาทั้งนั้นเมื่อรุ่งสางมาถึง ภพและภูมิ สองพี่น้องฝาแฝด ก็รีบออกเดินทางในทันที จนพระอาทิตย์จะลาลับ พวกเขาก็เดินทางมาถึงจุดสำคัญ น้ำตกเล็กๆในป่าลึก ที่พ่อของพวกเขาบอกว่ามันคือทางเข้า แต่ด้วยเพราะใกล้มืดแล้วทำให้เขาต้องหยุดการเดินทางเอาไว้ก่อน และตัดสินใจที่จะพักแรมใกล้ๆกับน้ำตก ก่อนที่จะออกเดินทางต่อ
ในแผนที่เหมือนจะบอกว่าต้องเดินผ่านน้ำตกไปนะ
พรุ่งนี้เช้าอ่ะเราค่อยไปสำรวจกันว่ามีทางเข้าไหนบ้าง คืนนี้รีบพักผ่อนกันก่อนเถอะพ่อ พ่อเหรอครับ ภูมิ ภูมิ นั่นนั่น นั่นนายเหรอ ฝันร้ายนั้นปลุกให้พบตื่นขึ้นมากลางดึก เขากระสับกระส่ายรู้สึกไม่สบายใจ และหันไปที่ข้างๆแต่ กลับไม่พบว่าน้องชายของตัวเองนอนอยู่ เขารีบออกจากเต็นท์หยิบตะเกียงออกตามหาน้องชายของเขาในทันที มองไปรอบๆก็ไม่เห็นเงาของใคร จนกระทั่ง แสงของตะเกียงไฟ ก็ส่องเห็นเงาลางๆของภูมิที่ยืนอยู่กลางน้ำ พบที่เห็นภาพอย่างนั้นก็รีบเดินตามไปในทันที เมื่อพบเดินมาถึง ภูมินั้นยืนหลับนิ่งไม่เคลื่อนไหว เขารีบเข้าไปปลุกน้องชาย ด้วยความเป็นห่วง เฮ้ยภูมิ ภูมิ ภูมิเป็นไรอะ ตื่นสิภูมิ ตื่นสิ
แม่ พี่ภพผมเจอแม่เจอแม่แล้ว
หมายความว่าอย่างไงนะภูมิ
ทางนั้นที่น้ำตก
เมื่อเดินฝ่าม่านน้ำตกเข้ามา พวกเขาก็ได้พบกับถ้ำ ที่เป็นเหมือนเส้นทางตัดผ่านออกไปยังอีกฝั่ง แต่พวกเขาเอง ก็ไม่อาจรู้เลยว่าอีกฝั่งนั้นคือสถานที่ไหน และมีอะไรรออยู่ จะรู้คำตอบได้ก็คงต้องเดินเข้าไปเท่านั้น ทั้งสองคน จึงตัดสินใจเดินเข้าถ้ำนั้นไป เพียงไม่นานทุกอย่างก็ค่อยๆมืดลง มืดลง แม้แต่ไฟตะเกียง ไฟฉายที่เตรียมมา จู่ๆก็ใช้งานไม่ได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไฟดับ ภูมิ นายอยู่ไหนอะ ฉัน ฉันมองไม่เห็นนายเลยอะ
พี่ภพพี่ภพรอผมด้วยพี่ภพ ว้า
เฮ้ยภูมิ
ว้า
ภูมิ ภูมิ
ว้า
และเมื่อทั้งสองลืมตาขึ้น แล้วสถานที่ที่อยู่อีกฝั่ง ก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้น เป็นสถานที่ที่งดงาม เป็นหมู่บ้านที่พวกเขาไม่คิดว่า จะมีอยู่ในป่าลึกได้ ทั้งผู้คน ความร่มรื่น บ้านช่องที่เรียงรายกัน และความอุดมสมบูรณ์ต่างๆราวกับว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง และอยู่กันมาอย่างยาวนานแล้ว ภพและภูมิ มาถึงที่ที่พ่อของพวกเขา ได้บอกเอาไว้แล้ว พวกเขาก็ได้เจอกับบ้านหลังหนึ่ง ที่มีหญิงสูงวัย หน้าสะสวย และไม้คล้ายกับพวกเขา ยืนรออยู่ที่หน้าบ้าน ภพและภูมิที่ได้เห็นหญิงคนนั้นก็รู้ได้ในทันทีเลยว่า เธอคือคนที่พวกเขาตามหา
แม่ แม่
แม่ แม่จริงๆเหรอ หญิงสูงวัยไม่ได้ตอบอะไร กลับโผเข้ากอดพวกเขาแทนคำตอบ น้ำตาที่รินไหล แทนความรู้สึกต่างๆได้เป็นอย่างดี ภพและภูมิกอดตอบรับแม่ของพวกเขา ด้วยความโหยหา และคิดถึงความอบอุ่น ที่คิดอยากจะสัมผัสมาเนิ่นนาน ภพและภูมิได้เดินทางมาเจอกับแม่ของเขา เหมือนกับที่พ่อของพวกเขาบอกไว้ ทั้งสองคน รู้สึกมีความสุข และดีใจเป็นอย่างมาก ไม่ต่างกับแม่ของพวกเขาเลย
แม่รู้อยู่แล้วว่าเราสองคนจะมา แม่เลยจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้ ทั้งสองคนจะมาอยู่กับแม่ใช่ไหม
เออแม่ครับ จริงๆแล้วที่พวกผมสองคนมา เพราะพ่อ อยากให้มาบอกกับแม่ว่าเขาไม่อยู่แล้ว
แม่รู้แล้ว
แต่ถึงพ่อจะไม่อยู่แล้ว แม่ก็ยังมีผม มีภูมินะครับ ผมจะอยู่กับแม่ที่นี่ พี่ภพก็ด้วย พวกเราสองคนจะอยู่ดูแลแม่เองครับ
แม้จะดีใจ ที่ได้เจอกับแม่มากแค่ไหน แต่พบกับรู้สึกอึดอัดใจ และรู้สึกไม่สบายใจ ในสิ่งที่ภูมิได้รับปากกับแม่เอาไว้ พบไม่แน่ใจ ว่าเขาอยากจะอยู่ที่นี่หรือไม่ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ที่นี่ คือที่ไหน และไม่อยากจะเชื่ออย่างเต็มร้อยว่า ทุกๆอย่างที่กำลังเกิดขึ้น คือเรื่องจริงทั้งหมด แม้แต่ความงดงามของธรรมชาติ ในยามค่ำคืนที่พวกเขาได้พบ ก็งามอย่างน่าเหลือเชื่อ
นอนไม่หลับเหรอพบ
เออเออครับใช่ คงแปลกที่ครับ
สวยใช่ไหมล่ะที่นี่นะ
ก็ครับ มันเหมือนกับไม่ใช่โลกของความเป็นจริงอะ
แล้วโลกความจริงในความคิดของภพ มันต้องเป็นยังไงล่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับ คงเป็นที่ที่พวกเรา อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และอาจจะมีความทุกข์ด้วยกันบ้าง แต่ก็ช่วยกันผ่านพ้นไป เพราะชีวิตจริงๆ มนุษย์ทุกคนไม่ได้มีความสุข หรืออยู่ในที่ดีๆ มีแต่สิ่งดีๆอยู่รอบๆตัวตลอดเวลา
พ่อของภพคงสอนให้ภพเข้าใจชีวิตอย่างดีเลยสินะ แล้วภพอยากจะอยู่ที่นี่กับแม่แล้วก็ภูมิไหม
ผม ไม่แน่ใจ
ไม่เป็นไรลูก ชีวิตของภพเป็นของภพเอง จะเลือกแบบไหนแม่ก็ยอมรับได้ทั้งนั้น แม่ไปนอนก่อนนะ แม่รักลูกเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
พบตื่นขึ้น ท่ามกลางความว่างเปล่า ห้องนอน บ้านเรือน ผู้คน และป่าที่สวยงามนั้นหายไปหมด ไม่เหมือนกับที่เขา ได้เห็นก่อนหน้านี้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็รีบตั้งสติ และคิดออกตามหาแม่และน้องชายของเขาในทันที พบ พยายามเดินตามหาแม่ และน้องชายของเขา อยู่ตลอดเวลาครึ่งวัน แต่ก็ไร้วี่แวว ไม่มีบ้านสักหลัง ไม่มีใครสักคน ไม่มีแม้แต่เสียงของลม ที่จะพัดมากระทบกับต้นไม้ นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมเราอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะ ฮะ พบ เดินหลงมาจนเจอกับน้ำตก ที่เขาเคยเข้าไป อีกครั้ง พบไม่รอช้า รีบเดินไปยังปากทางเข้าถ้ำ และเมื่อเดินฝ่าม่านน้ำตกไป ภาพที่เห็นตรงหน้าก็สร้างความตกใจให้กับพบเป็นอย่างมาก เพราะ ร่างของชายคนหนึ่ง ที่นอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำนั้น พบ รู้ทันทีว่าคือภูมิน้องชายฝาแฝดของเขา ไม่ ไม่ ไม่นะภูมิ ไม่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  ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง ภูมิน้องพี่ ภูมิ ภูมิ พบ เศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เจอว่าน้องชายของเขาจากไปแล้ว และแม้ว่าพบ จะพยายามเอาร่างที่ขึ้นอืดของภูมิ ขึ้นมาจากน้ำขนาดไหน ก็ไม่อาจจะทำได้ พบที่เห็นอย่างนั้นก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจ กอดน้องชายของเขาไว้อย่างนั้น สุดท้าย พบ ก็ต้องจำยอม ปล่อยร่างน้องชายของเขาเอาไว้ในน้ำก่อน เขาได้แต่หวังว่าเมื่อกลับมาอีกครั้ง เขายังจะเจอร่างของภูมิ แต่เมื่อเดินผ่านม่านน้ำตกออกมา ภาพที่เห็นตรงหน้า ก็ทำเอาพบสับสนและงุนงงไปเสียหมด เมื่อชายที่นอนจมกองเลือดนั้น ไม่ใช่ใครอื่นไกล แต่กลับเป็นตัวของเขาเอง เมื่อพยายามนึกย้อนกลับไป พบและภูมิ ที่เข้ามาในถ้ำ ก็ได้เจอกับโจรสามคนที่เข้ามาพร้อมอาวุธ พบเขาเอาตัวบังภูมิไว้ในทันที โจรพุ่งเข้าไปทำร้ายทั้งสองคน เมื่อนึกย้อนถึงความจริงที่เกิดขึ้นได้ ว่าทั้งตัวของเขาเอง และน้องชาย โชคร้ายที่ถูกโจรป่าเข้ามาปล้นและฆ่าจนตาย ทุกสิ่งที่พบได้เจอเจอ ก็ทำให้เขาตระหนักแล้วว่า มันไม่ใช่โลกของความจริง สุดท้าย มันก็อยู่ที่ว่า เขาเลือกที่จะยอมรับได้หรือไม่ หากว่าจะต้องอยู่ในโลกที่ไม่ใช่โลกของความจริง ที่เขาคิดเอาไว้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้บางครั้งความลับของบางสิ่ง ก็ควรที่จะเป็นความลับที่ถูกเก็บซ่อนจากโลกของความจริงต่อไป โดยเฉพาะความลับความหลัง หรือความรัก ที่เราไม่อาจจะแน่ใจได้เลยว่า สิ่งไหน ที่จะเป็นความจริง และสิ่งไหนเป็นเพียงแค่ สิ่งที่เราสร้างขึ้นเพื่อปกปิดความเจ็บปวด